วันนี้มีมีแต่ข่าวเลยอ่ะ มีแต่ข่าวทนายตอใช่ไหม พัทยาก็หนาวเหรอเหรอจริงนี่เหรอ วันนี้มีแต่ข่าวทนายตอเนาะ ผมว่าทนายตอนี่ยากนะอันนี้อันนี้โดยความรู้สึกส่วนตัวที่ดูข่าวมา ผมว่าทนายตอนี่รอดยากนะอืม พูดอย่างนี้ได้ไหมนี่ คงไม่ได้อีกเนาะเออ คือจริงๆนะครับผมว่าทนายตอนี้ยากข้อหามันเยอะ เกินสองสามข้อหาแบบหนักๆทั้งนั้นนะ ของทนายตอนะ ผมบอกว่าหนักแล้วทีนี้ พยาน รับสารภาพไปแล้วนุสารอยู่ในนิทานอันนี้ก็ ยอมรับสารภาพแล้วเอาไงอ่ะ ทุกคนต้องการอิสรภาพอ่ะอันนี้อันนี้ พูดตามภาษาบ้านๆนะผมไม่ได้ไปเก่งเรื่องกฎหมายผมไม่ได้ไปรับทราบข้อเท็จจริงอะไรหรอก เราดูตามสื่อตามข่าวนะทุกคนพูดตามภาษาชาวบ้านน่ะ ทนายตอรอดยาก ใช่ไหมพี่พรนิภา รอดยากนะ คุณวรุณีสวัสดีครับผม สวัสดีคุณโสภิตครับผม อันนี้ผมคุยตามภาษาคนบ้านๆนะเราดูตามข่าวนี่แหละตั้งแต่ซื้อรถ ตั้งแต่ อะไรเนี่ย อะไรเจ็ดสิบกว่าล้านอ่ะ เออ คือเยอะอ่ะ อืมตั้งแต่รถตั้งแต่ ไอ้เรื่องหวยหรืออะไรเนี่ย และสแกมมงสแกมเมอร์อะไรอีกอ่ะแค่สามประเด็นนี้ก็หูตูบแล้ว ทนายตอน่ะ ผมไม่รู้ครับผม คุณวัชรพลผมไม่ทราบนะครับอืม ต้องไปถามเจ้าตัวเขาผม ต้องไปถามเจ้าตัวเขาแต่เท่าที่ผมดูนะมันคงยากครับเพราะว่าเขาไม่ใช่แม่ค้าเอาลูกทางเวรกรรมสวัสดีคุณดวงครับผม รอดยาก นี่พูดตรงๆนะ มันขึ้นอยู่กับว่า นี่เอาจริงๆนะ อันนี้เท่าที่ผมวิเคราะห์จากข่าวนะ ยังไม่ได้สืบพยาน ยังไม่ได้อยู่เข้าสู่กระบวนการ ต่อสู้อะไรเลย ตอนนี้แค่ฝากขัง แล้วเขาไม่ให้ประกันตัว ฝากขังเขาไม่ให้ประกันตัวฝากขังหนึ่งปีมาแล้วนะ ปีกว่าๆมาแล้วนะผ้าสามผืนหมอนหนึ่งใบ ยาน <laughs> มึงตื่นหรือยังยาน ผ้าสามผืนผ้าห่มสามผืนหมอนหนึ่งใบ ตื่นหรือยังยาน มึงตื่นหรือยังนั่นแหละ ผมจะบอกให้ มึงเนี่ยเอาตูดออกจากโซฟานั้นน่ะไปเยี่ยมเขายังไม่ได้เลย นี่ยังมาออกมาเย้ยวเย้ยวเย้ยวอยู่โอ้ยปัญญาอ่อนจริงๆความจริงก็คือความจริง ผมจะบอกให้ เออ คนพาลก็คือคนพาล ตอนนี้เหรอ ยังไม่ได้สืบนี่ปีกว่าแล้วนะ คือฝากขังอ่ะ หนึ่งปี เขาไม่ให้ประกันตัวอีกนะ อันนี้เท่าที่ผมดูดูข่าวนะทุกคน อืม ตอนนี้ผมดูข่าวเขาไม่ให้ประกันตัว นี่อยู่ใน ฮ่องกงฟู้ดนี่เป็นปีแล้วนะทุกคน เอานี่ผมผมก็ไม่ไม่ใช่คนแบบ อะไรมากมายหรอก ฟังตามข่าวนั่นแหละ เออ มันเป็นอย่างนั้นนะ คุณอะไร Amazing เหรอ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่กนกพรครับผม โอ้ ใครที่เจริญรอยตาม เอาดิ บิ๊กจอจานนี่ก็หนักนะ อืม ทนายโตนี่ก็ นี่แหละ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดนะ ตัวตุ่น ตัวตุ่นที่เขารู้กฎหมาย เวลาเขา ติดคุก อยู่ใน ฮ่องกงฟู้ดเนี่ย เขาจะรู้แล้วว่าเขาจะรอดกี่ รอดหรือไม่รอด เขาจะรู้ว่าเขาจะรอดหรือไม่รอด เขาจะมี sixth sense ตรงนั้นนะ เขาจะรอดหรือไม่รอด เขาจะรู้นะ เคยมีคดีอะไรเนี่ย บิ๊กอะไรเนี่ย ที่ปลิดชีพตัวเองอยู่ในฮ่องกงฟู้ดอ่ะ ผมก็ไม่ทราบว่าใครนะ คือเขารู้ เป็นตัวตุ่น รู้กฎหมาย รู้นั่นรู้นี่หมด เขารู้ว่าจะรอดหรือไม่รอด อืม อิสรภาพไง เข้าใจไหมยาน อิสรภาพนะยานนะ เออ มึงเข้าใจเปล่า เออ นั่นแหละ มันเป็นอย่างนั้น อืม แล้วนี่ นักกฎหมาย ทนายตอนี่นะ นั่นแหละครับ แค่นั้นแหละ ถุงดำพอละ <laughs> คือคนที่รู้กฎหมายอ่ะ อันนี้ผมบอกเลยนะ ทนายตอนี่สาหัสนะ ทนายตอนี่หนักนะ นูสานี่รับสารภาพแล้วนะ และยอมชดใช้นะ จบแล้ว เขาไม่เอาด้วยแล้ว เขาไม่เอาด้วยแล้วนะ เออ อันนี้หนัก มันเป็นอย่างนั้น นี่ทนายตอแล้วก็ แล้วก็เมียด้วยนะ ผมต้องบอกว่าคนเราไม่เคยไปอยู่ตรงนั้นน่ะ หนัก และที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมทุกคน ทนายตออยู่ในนิทานเรื่องนี้นะ เคยมีเรื่องไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายมาอีก อยู่ข้างหลังเกี่ยวกับเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับผู้หญิงอ่ะ อันนี้ก็หนักนะ ยานจำได้เปล่า ยานจำได้หรือเปล่า ฮะ ยานจำได้หรือเปล่า เออ จริงๆกูไม่อยากจะพูดคุยเรื่องพวกนี้หรอก เออ ปราบไปสิบกว่านาที นั่นแหละ เล่าให้ฟัง คุณราชนกสวัสดีครับผม ป้า นกเล็กสวัสดีครับผม คุณนกเล็กสวัสดีครับผม นั่นแหละ มีคดี โอ้ยผมบอกเลยว่าหนัก อืมทำใจนะยานะ เออ มึงอย่าไปนั่นเลย มึงอย่าไปเชิดชูบูชาเลยทนายตอนอ่ะเพราะอะไรรู้ไหม ตอนเนี้ยเขาหนักความจริงก็คือความจริง ความจริงก็คือความจริงครับพี่น้องทุกคน ไม่สามารถที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรอีกความจริงก็คือความจริง คุณต้องยอมรับตรงนั้นอันนี้บอกตรงๆนะครับ ในส่วนนั้นถามว่าระหว่างทนายโตกับ พ่อพระเอกมันต่างกันไหมเหรอ ต่างกันโดยสิ้นเชิงทนายโตนี่ยังไม่ได้สู้กันไม่ได้ยังไม่สืบพยานเลยอะ ทนายโตนี่ยังไม่สืบพยานเลยนะยังไม่มีการสืบพยานแต่ วอนนอนคุกไปแล้วปีกว่าสามร้อยหกสิบห้าวันหกสิบหกวันแล้วนะ เออ นี่ฝากขังนี่นี่เป็นปีแล้วนะสามร้อยกว่าวันนะคุณ ปิยนันท์สวัสดียายเก้าครับผม เออ มันเนี่ย ไม่ต้องไปดูอะไรมากอะยาน จริงๆมึงป่านนี้มึงไปเข้าโรงพยาบาลไป มึงอะสมองมึงอะก็ไม่อยากจะพูดมากนะต้องไปรอต้องไปรอพี่เย้ยต้องไปรอพี่โรถย่อเย้ยอ่ะ เอออ่ะจริงๆต้องต้องไปรอรอรอพี่โรถด่าแม่ง เปิดคลิปด่า กูฟังกูก็ฮาดีนะเออเปิดด่าสต็อปทุก